ผ่นดินแห่งสินุโร องค์พระมหากษัตริย์ทรงบดินทร์มีพระราชโอรสสองพระองค์ ฝ่ายซ้ายให้นามว่ากฤษดาซึ่งรับบทโดยนพรัตน์ไม้หอม ฝ่ายขวาให้นามว่าภารดอน รับบทโดยพระเอกเบิร์ดเดย์สอนทอง และองค์พระมหากษัตริย์ทรงบดินทร์ รับบทโดยพระเอกวินเทจเสียงเพชรหลานหอมหวน
พระเกียรติยศยืนยง มีชื่อว่าสอง บดินทร์ ผู้นำชาติ ด้วยศาสตร์และศิลป์ มิให้แผ่นดิน ตกต่ำ มีขันติ วิริยะ ถูกลักษณะ ผู้นำณผืนแผ่นดินสินุโล ของตัวข้าพเจ้าทรงบดินทร์ ทั้งกฤษดาฝ่ายซ้าย และภารดอนฝ่ายขวา อีกไม่นาน ทั้งภารดอน และนันทยาพระหลานหลวง เจ้าจะได้อุภิเษกสมรส ครองรักกันอย่างมีความสุข เป็นอย่างไรบ้าง ท่านราชครูปูดอมสบายดีหรือไม่
ขอพระองค์ทรงพระเจริญผู้เจ้าค่ะ ด้วยบัดนี้มีข่าวดีมากราบทูลต่อพระองค์ท่าน เนื่องด้วยมีพรานป่าผู้หนึ่งเข้ามาบอกกับเกล้าหม่อมฉันว่าบัดนี้พบช้างเผือกงาเนียมอยู่ณกลางป่าใหญ่ เมื่อเป็นเช่นนี้ข้าพเจ้าปูดอกผู้นี้ คิดว่าช้างเผือกงาเนียมเชือกนี้น่าจะเป็นช้างคู่บุญบารมี ของพระองค์ท่านภราดรเป็นแน่พระเจ้าค่ะ
ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้น เห็นที่ว่าภารดอนคงจะไม่สะดวก ก็ขอวานให้กฤษดาลูกของพ่อ เดินทางไปจับช้างเผือกงาเนียมแทนน้องของเจ้าจะได้หรือไม่
เสด็จพ่อพะยะค่ะ ช้างเชือกนี้เป็นช้างคู่บุญบารมีของภราดร ผมฉันเห็นควรว่า ควรจะให้ภราดรนั้นไปจับด้วยตนเอง
ภารดอน
พระเจ้าอาเพคะ แต่คำโบราณเขาว่าไว้ หากบุคคลใดจะมีวันสำคัญ ไม่ว่าจะบวชหรือแต่ง เขาไม่อยากให้ออกจากบ้านจากเรือนนะเพคะ
แล้วพาราดอนลูกของพ่อ เจ้ามีความคิดเห็นว่าอย่างไรลูก
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ หากแม้ช้างเชือกนี้ เป็นช้างคู่บารมีของลูกจริง ลูกพลดอน จะขอรับอาสาไปคล้องช้างด้วยตัวของลูกเองพระเจ้าค่ะ
มันต้องอย่างนั้นพะยะค่ะ
ขอเชิญ
พ่อเชื่อว่า
ขอเชิญเสด็จพ่อพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อรับรางวัลพระเจ้าค่ะ
พระองค์ท่านรับสวยสาอากรเลยพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณครับ
เหลืองอย่างพระเชียว
เจ้า
ถือไว้ค่ะ
เจ้ากูใส่เหลืองไม่กระแป่งสังฆทานเลย แต่ก็สวยจ้ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
กูจะใส่ให้เหมือนนพรัตน์เนี่ย
ว่าจะจะศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
เต็มที่ก็เป็นได้แค่นพดล
พี่คุยกับผมป่ะ
เจ้ากำลังจะล้อเล่นกับเสด็จพ่อข้า
ขออภัย หยอกล้อกันไป
ขอบใจมากลูกของพ่อกฤษดา การจับช้างเผือกงาเนียมครั้งนี้ ขอให้ลูกของพ่อพระดอนมี ความปลอดภัยกลับสู่วังหลวงโดยไวกฤษดา จงอารักขาน้องของเจ้าให้จับช้างเผือกงาเนียมกลับมาโดยไว
เสด็จพ่อไม่ต้องเป็นห่วงพระเจ้าค่ะ
ขอให้ทุกคนโชคดี
ส่งเสด็จพระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
นันทยา
ท่านพี่หม่อมฉันเป็นห่วงนะเพคะ
เจ้าไม่ต้องกลัวพี่รีบไปและจะรีบกลับดูแลตัวเองด้วยนะ
พาราดอน อย่ามัวชักช้าอยู่เลย เร่งเดินทางเถิด
ฝากด้วยนะเพคะ
จะไม่ต้องเป็นห่วง
เข้าทาง
เสด็จเถิดพระเจ้าค่ะนี่จะมืดจะค่ำเอา